ธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีรูปผู้หญิงนอนนะครับ ทุกคนดู ทุกคนคิดว่าเหมือนผมไหม นี่คือส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวลำตัว ส่วนเอวนะครับ แล้วก็ส่วนเท้าเท้านะครับ อ่ะ ดูภาพรวมนะครับ แต่จุดนี้จะอยู่ที่ต่ำนะครับ จะถ่ายจากที่ต่ำ แต่ถ้าที่สูงนะครับ ที่สูงเนี่ยจะสวยมากเลย เห็นเป็นเต็มตัวเลยครับ สวยมาก แต่ต้นไม้ช่วงนี้เยอะครับผม ขึ้นเยอะนะครับทุกคน ผมอยากเอาภาพบรรยากาศสวยๆแบบธรรมชาติ ไม่ใช่ผานางนอนแบบหมูป่านะครับ อะคาเดมี่ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นนางนอนเป็นรูปภูเขาธรรมชาตินะพี่น้องนะครับ เอาบรรยากาศสวยๆนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ ฝนใกล้จะตกนะครับ ฝั่งนู้นตกแล้วนะครับนู่นนะครับ ธรรมชาตินะครับทำให้สวยงามนะครับ วันนี้ก็เอาภาพบรรยากาศนะครับ ภูเขาสวยๆนะครับเหมือนผานางนอนนะครับเป็นรูปภูเขาผู้หญิงนอนนะครับ เหมือนโดนสาปไว้นะครับนะแม่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าผู้หญิงโดนสาปไว้ให้เป็นภูเขานะครับพูดให้ผมสมัยเป็นเด็กๆให้ผมฟังนะครับ ก็เลยเอาภาพเนี้ยมาให้ทุกคนดูนะครับ แต่ถ้าถ่ายจากมุมสูงนี่จะสวยมาก แต่ว่ามุมสูงต้นไม้มันบังนะครับ ก็เลยมาถ่ายที่ต่ำจะเห็นชัดมากเลยครับอ่าเป็นไงครับทุกคนสวยไหมครับอ่าโอเคครับโอเคครับทุกคนเอาแค่นี้พอนะครับอ่าโอเคสวัสดีครับทุกคน